วิหาร อาสนวิหาร มหาวิหาร แตกต่างกันยังไง ภาพ มหาวิหารฟลอเรนซ์ วิหาร อาสนวิหาร มหาวิหาร แตกต่างกันยังไง ศาสนาคริสต์เริ่มแพร่หลายเข้าสู่ดินแดนไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จวบจนถึงปัจจุบันก็มีคนไทยนับถือศาสนาคริสต์อยู่ทั่วประเทศ มีศาสนสถานตั้งอยู่มากมายทั่วทุกจังหวัด แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมมีชื่อเรียกไม่เหมือนกัน ทั้งมหาวิหารอาสนวิหารโบสถ์เรามาทำรู้จักกับการจำแนกประเภทของโบสถ์ต่างๆกัน มหาวิหาร บาซิลิกา มีสองความหมายคือทางสถาปัตยกรรมหมายถึงสิ่งปลูกสร้างแบบโรมันที่มีการผสมผสานศิลปะแบบกรีกโรมัน เป็นที่ใช้ตัดสินคดีความส่วนในทางศาสนาหมายถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำตำแหน่งของพระสันตะปาปา มหาวิหารจะต้องได้รับการแต่งตั้งโดยพระสันตะปาปาเท่านั้น เช่นมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ Saint Peter's Basilica มหาวิหารซานตามาริอามาจอเร ซานตามาเรียมาจอ เป็นต้น ภาพ มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ อาสนวิหาร Cathedral ภาษาอิตาเลียนใช้คำว่า Cattedrale Cattedrale หรือคำว่า Duomo Duomo มาจากคำนามภาษาละติน Cathedra แปลว่านั่งหรือเก้าอี้ ที่หมายถึงสถานที่ที่มีที่นั่ง อาสนะหรือบัลลังก์เป็นโบสถ์ประจำตำแหน่งของบิชอปประจำท้องถิ่น อาสนวิหารในประเทศไทยมีอยู่ทุกเขตศาสนปกครอง เช่น อาสนวิหารอัสสัมชัญ Assumption Cathedral เขตบางรักกรุงเทพมหานคร อาสนวิหารแม่พระปฏิสนธินิรมล Cathedral of the Immaculate Conception จังหวัดจันทบุรี อาสนวิหารแม่พระปฏิสนธินิรมลจันทบุรี โบสถ์หรือวัด Church เป็นสถานศักดิ์สิทธิ์หรือบ้านของพระเจ้าสำหรับประกอบศาสนพิธีเพื่อประโยชน์ของคริสตศาสนิกชน แต่เดิมก่อนมีโบสถ์หรือวัดชาวคริสต์จะไปประกอบศาสนพิธีกันตามบ้านเรือนของคริสตศาสนิกชนด้วยกัน นิกายโรมันคาทอลิกจะเรียกว่าวัด เช่นวัดเซนต์หลุยส์เขตสาทรกรุงเทพมหานคร Saint Louis Church Bangkok ส่วนนิกายโปรเตสแตนต์เรียกว่าคริสตจักร เช่นคริสตจักรสะพานเหลืองเขตบางรักกรุงเทพมหานคร สะพานหลวง Church คริสตจักรบำรุงธรรม จังหวัดนครปฐม บุมรุงธรรม Church คริสตจักรบำรุงธรรมนครปฐม โบสถ์น้อย Private Chapel เป็นสถานที่กำหนดไว้สำหรับประกอบศาสนพิธีเพื่อประโยชน์ของกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ใช้เพื่อการอื่น ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้น เช่นโบสถ์น้อยพระจิตเจ้า Holy Spirit Chapel ในโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เขตสาทรกรุงเทพมหานคร โบสถ์ประจำสถาบันหรือวัดเล็ก โอราตอรี เป็นโบสถ์ประจำโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเป็นสถานที่ประเภทย่อยลงมาอีกสำหรับประกอบศาสนพิธีเพื่อประโยชน์ของกลุ่มคริสตศาสนิกชนบางกลุ่ม คริสตศาสนิกชนคนอื่นๆ สามารถเข้าร่วมศาสนพิธีได้ถ้าผู้ดูแลของสถาบันนั้นยินยอม เช่นโบสถ์เซนต์หลุยส์มารีเดอมงฟอร์ต มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เอ บี อี ซี จังหวัดสมุทรปราการ สรุปแล้วมหาวิหาร วิหาร อาสนวิหาร นั้นเป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธีเหมือนกัน แตกต่างกันเพียงความสำคัญของผู้ที่ประจำอยู่ตามวิหารนั้น ว่าเป็นผู้ใด